เรื่องต่อมานะครับ เรามาดูหัวข้อที่หกนะ เป็นเรื่องของทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะนะครับ ปกติเวลาน้องๆเจอคำว่าตรรกยะเนี่ย เราจะตกใจแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะมันดูมีความหมายซับซ้อนใช่ไหม ทีนี้ครูก๊อบจะบอกไว้เลยนะ ให้น้องๆท่องไว้ในใจเลยนะครับ ว่าต่อจากนี้ถ้าเราเจอคำว่าตรรกยะ แปลว่าเศษส่วนนะ แปลตรงตัวคือเศษส่วนนะ ดังนั้นหัวข้อไหนที่มันมีคำว่าตรรกยะ แปลว่าพูดถึงเรื่องเศษส่วน ก็แปลว่าการดำเนินการพวกเศษส่วนก็ต้องมาใช่ไหมครับ ก็จำเอาไว้คร่าวๆนะฮะ ทีนี้ในหัวข้อนี้เนี่ย ใครที่จะเรียนต้องผ่านหัวข้อที่แล้วมาก่อนคือการหารสังเคราะห์นะครับ เพราะหัวข้อนี้จะเป็นการหารสังเคราะห์ที่ซับซ้อนขึ้น เรามาดูกัน เขาบอกว่าถ้าเราให้ พี เอ็กซ์ เป็นพหุนามบาบาบาอะไรไม่รู้นะครับ ครูก๊อบขอตีกรอบตรงนี้เอาไว้แล้วขีดทิ้งนะครับ ยังไม่ต้องไปอ่านนะ เป็นทฤษฎีต่างๆอะไรก็ว่าไป แต่ให้น้องๆมาอ่านตรงนี้นะฮะ ทฤษฎีอย่างย่อนะ อันนี้ครูก๊อบโน้ตเองก็เลยย่อลงมาบอกว่าถ้าเรามีพหุนาม พี เอ็กซ์ ใดๆนะฮะ ก็เหมือนพหุนามที่เราเรียนเรียนมานั่นแหละถ้าเรามีพหุนามอยู่ชุดหนึ่งนะ น้องๆสังเกตว่า ตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดคือ x ยกกำลังสูงสุด จะมีสัมประสิทธิ์เป็นตัว m อ่า โฟกัสตรงนี้นะ เออ ถ้ามันมีเลขขึ้นมา ซึ่ง m เนี่ยไม่ใช่หนึ่ง นะ m เนี่ยไม่ใช่หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย m มันเป็นหนึ่งนะครับ ในหัวข้อที่แล้ว ซึ่งจะง่ายกว่า แต่ในหัวข้อนี้ถ้า m มันไม่ใช่หนึ่ง อ่า เราจะทำยังไง เช่น สอง เอ็กซ์ กำลังสาม บวกจุดๆๆ สุดท้ายคือเลขสอง อย่างเงี้ย เราจะคิดยังไงนะครับ ก็วิธีการทำมันจะเพิ่มขั้นตอนขึ้นมานิดหนึ่ง ขั้นตอนที่ว่าก็คือ ให้เรามองภาพรวมว่าทุกๆพจน์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะมี m หรือไม่มี m ในนี้นะ จนกระทั่งถึงตัวสุดท้าย มองซิว่า ถ้าเราดึงตัว m ออกมานะครับ ดึงจากทุกพจน์เลยนะฮะ ดึงจากทุกพจน์ที่มีอยู่ในนี้เลย ดึงออกมา แล้วเอามาไว้นอกวงเล็บนะครับ ข้างในเนี้ยมันก็จะเป็น x ยกกำลังสูงสุด แล้วก็บวกตัวลอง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 ลงมา ทุกตัวจะมี m หมดเลย แต่ไม่สนใจ เราไม่สนใจตัวตรงกลาง เราสนใจพจน์สุดท้ายที่มันเคยเป็นตัว k เฉยๆ k ก็คือเป็นเลข แล้วพอเราดึงตัว m ออกจากตรงนี้ไป มันจะต้องหารด้วย m ถูกไหม อ่าพอเข้าใจไหม อ่ะดูอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวครูก๊อบเขียนให้ดูนิดนึงนะ สมมุติว่าเรามีอ่า สาม เอ็กซ์ กำลังสามลบ x กำลังสองบวก x บวกสอง สมมุติเป็นอย่างนี้นะ ตัวข้างหน้าสุดเนี่ยคือตัว m ตัวข้างหลังสุดเนี่ยคือตัว k ดังนั้นถ้าเกิดว่าครูก๊อบดึงเลขสามออกมา ดึงจากทุกพจน์เลย มันก็จะเหลือ x กำลังสาม ส่วนพจน์ถัดมาเนี่ยมันไม่มีตัว m เราก็ใส่เป็นเศษส่วนลงไป เข้าใจไหมฮะ เพราะเวลาคูณกลับเข้ามามันจะได้เป็นค่าเดิม ทันไหมนี่คือการดึงจากพจน์ที่ไม่มีนะฮะ ดึงจากพจน์ที่อ่ามันไม่มีเลขสาม ถ้าอยากจะดึงดึงได้ แต่ให้ใส่เลขตรงข้ามเอาไว้ก็คือใส่ไว้ข้างล่าง หรือพจน์ถัดมาเนี่ยมันก็จะเป็น x ส่วนสาม และพจน์สุดท้ายก็จะเป็นสองส่วนสาม เห็นไหมครับ ซึ่งครูก็บอกว่าตรงกลางไม่สำคัญ ตรงกลางไม่สำคัญ สำคัญคือตัวท้ายนี้ เราจะเอาตัวท้ายนี้มาพิจารณาค่า c ที่จะเกิดขึ้นใหม่ เข้าใจยังครับ เราดูแต่ตัวท้าย ดังนั้นสูตรที่ครูก๊อบเขียนไว้เนี่ย ครูก๊อบก็เลยบอกว่าสนใจแต่ตรงที่เป็น k ส่วน m เห็นไหม ดูที่เป็น k ส่วน m ดังนั้นสิ่งที่น้องๆต้องทำคืออะไรตอนนี้ ที่ต้องทำ เวลาเจอพหุนามนะครับ ที่มันมีเลขนำหน้า ซึ่งไม่ใช่เลขหนึ่ง ให้เราดึงตัว m ออกไป ดึงจากทุกพจน์จนกระทั่งถึงพจน์สุดท้าย พจน์สุดท้ายจะกลายเป็น k ส่วน m นะฮะ เป็น k ส่วน m แล้วเราลองเอา k ส่วน m นี้มาหาตัว c นะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูก๊อบทำให้ดูเป็นตัวอย่างไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวมีวิธีทำให้ดูชัดเจนนะ ชัดเจน ถ้ายังไม่เข้าใจก็ดูหลายๆข้อดูซ้ำๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว c ของเราเนี่ยที่จะใช้ในการหารต่อไปนี้มันจะอยู่ในรูปของเศษส่วนเห็นไหม เพราะว่าตัวท้ายมันมีเศษส่วน คืออาจจะเป็นจำนวนเต็มก็ได้ หรืออาจจะเป็นเศษส่วนก็ได้ นี่คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวพหุนามที่เป็นตัวหาร พหุนามตัวหารนะครับ มันจะอยู่ในรูป x ลบ c ใช่ไหม c เราก็จะเขียนเป็น k ส่วน m แทนที่จะเป็น c เฉยๆอ่ะ มันจะกลายเป็น k ส่วน m แล้ว นี่คือทฤษฎีบทตัวประกอบนะฮะ ก็คือเราต้องดึง m ออกไปก่อน แล้วตัวที่อยู่ข้างหลังคือ k ส่วน m เนี่ยจะเป็นตัวประกอบ เห็นไหม เห็นไหมว่ามันอยู่ในรูปของอะไร เศษส่วนนะครับ ในหัวข้อนี้จึงเรียกว่าทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะ เมื่อกี้พูดไม่จบนะครับ ที่ ตัวประกอบมันจะเป็นลักษณะเศษส่วนนั่นเอง เข้าใจไหมฮะ อ่ะมาดูหัวข้อบรรทัดสุดท้ายตัวแดงๆเนี่ยครูก๊อบสรุปให้สั้นสุดแล้วว่าถ้าข้างหน้าไม่ใช่หนึ่งให้น้องๆดึงตัวหน้าสุดออกมาและดูเฉพาะตัวหลังสุด ดูที่ K ส่วน M ดูอะไรดูยังไงดูทำไมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างครับ โอเคไหมตรงนี้เข้าใจป่ะนะฮะ โอเคนะก็ให้จำไว้นะจำไว้ว่าให้ดึงตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดแต่ดูตัวที่อยู่ข้างหลังสุดนะครับดึงหน้าสุดดูหลังสุดอย่าจำสลับกันนะ <laughs> โอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการซักหนึ่งข้อสิว่าหลังจากดึงแล้วครูก๊อบทำอะไรยังไงสำคัญนะตัวอย่างแรกเลย นะฮะตัวอย่างที่สามสิบสามนะครับอ่าตัวอย่างที่สามสิบสาม อ่าอันนี้เอาเก็บไว้ก่อน นะตัวอย่างที่สามสิบสามเนี่ยก็มีเลขข้างหน้าสุดเห็นไหมเขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของพหุนาม หก เอ็กซ์ กำลังสามลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ ลบหนึ่ง นะให้แยกตัวประกอบของพหุนามชุดนี้ ทันนะ วิธีทำมาดูตัวอย่างกันและจะเข้าใจมากขึ้นนะครับวิธีทำครูก๊อบก็จะเริ่มต้นจากการให้ พี เอ็กซ์ เนี่ยนะเท่ากับพหุนามชุดนี้คือ หก เอ็กซ์ กำลังสามลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะฮะให้เป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ยเวลาเรา จะพิจารณาหาตัว c เนาะขั้นที่หนึ่งเราต้องหาตัว c ก่อนใช่ไหมครับน้องๆครับต้องหาตัว c ครูก็บอกว่าให้ดึงหกออกมานะฮะให้ดึงหกออกมาดึงมาจากทุกพจน์เลย ดึงมาจากทุกที่นะฮะตัวนี้ก็จะเหลือ x กำลังสามนะอย่างที่บอกว่าตรงกลางเนี่ยครูก๊อบไม่สนใจ นะไม่สนใจว่าตรงกลางจะมีอะไรบ้างแต่ครูก๊อบสนใจตัวสุดท้าย เวลาเราดึงเลขหกจากพจน์นี้ดึงจากพจน์นี้ไม่สนใจแต่สนใจตรงที่ดึงจากหนึ่งออกไป หนึ่งเนี่ยเดิมทีมันไม่มีเลขหกพอดึงออกไปก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนหก เข้าใจไหมฮะสังเกตดูว่าถ้าเราคูณกลับเข้ามาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนึ่งเหมือนเดิมใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตอนดึงออกต้องใส่เป็นส่วนหกเอาไว้ ทันไหมครับ นะที่ครูก๊อบเขียนสีฟ้าตรงนี้นะครับเป็นเพราะว่าจะไม่ได้ใช้ในการทดจริงแต่สร้างสีฟ้าขึ้นมาเพื่อเอาไว้พิจารณา K ส่วน M ทันไหม k ส่วน m k ของเราคือเลขหนึ่งเนาะ m ของเราคือเลขหก ทันไหมฮะ พิจารณา k ส่วน m ในขั้นที่หนึ่งเนี่ยน้องๆจะต้องหาตัว c ใช่ไหม หาตัว c ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราจะหาตัว c มันจะเป็นเลขเลขเดียวตรงนี้ที่เอามาแยก ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้พอมันมีหนึ่งกับหกดูยังไง ดูแยกกัน ฟังนะ ถ้าเป็นหนึ่งกับหกเป็นเศษส่วนอย่างนี้ ดูแยกกัน ตัวบนนะครับ ตัวบนเราคือเลขหนึ่ง นะฮะ บนนะ เราจะมีจำนวนที่หาร นะฮะ ที่หาร หนึ่งลงตัว ได้แก่อะไรบ้างครับ จำนวนที่หารหนึ่งลงตัวก็คือบวกลบหนึ่งถูกไหม ตัวล่างนะครับ ก็คือเราจะต้องดูจำนวนที่หารเลขหก ลงตัว นะ คืออะไรฮะ โอ้โห อันนี้เยอะนะครับ เริ่มตั้งแต่บวกลบหนึ่งบวกลบสองนะครับ แล้วก็บวกลบสามแล้วก็บวกลบหก ทันไหม ความรู้ใหม่ยังไม่หมดนะ น้องๆต้องตั้งใจดูอยู่นะ สมาธิต้องยาวนานหน่อยนึง พอเราดูแล้วว่าตัวบนคือบวกลบหนึ่ง ตัวล่างมีบวกลบหนึ่ง บวกลบสอง บวกลบสาม บวกลบหก ในการสร้างตัว C นะ ในการสร้างตัว C นะครับ ค่า C ที่เป็นไปได้ ดูนะฮะ ค่า C ที่เป็นไปได้ แต่ว่ายังไม่สรุปนะว่าตัวไหนนะครับ ก็อาจจะเป็นอะไรตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละสำคัญ สำคัญมาตลอดเลย ตรงนี้แหละสำคัญครับน้องๆ นี่ต้องขึ้นเสียงดัง เวลาเราจะหาค่า C จากการผสม ใครคือตัวบน หนึ่งใช่ไหม ใครคือตัวล่าง หกใช่ไหม เราต้องเอาตัวหารข้างบนมาจับคู่กับตัวหารข้างล่าง โดยจับคู่ทีละคู่ ในลักษณะของเศษส่วน ทันไหมฮะ ดังนั้นค่า c ที่เป็นไปได้เนี่ย ก็คือบวกลบหนึ่งหารด้วยบวกลบหนึ่ง นี่คือค่า c ที่เป็นไปได้ ตัวที่หนึ่ง ถ้าจับคู่กับสองมันก็คือบวกลบหนึ่งกับบวกลบสอง แล้วก็บวกลบหนึ่งกับบวกลบสาม แล้วก็บวกลบหนึ่งกับบวกลบหก เข้าใจไหมครับ หรือเขียนให้ย่อๆว่าอะไร หรือเขียนให้ย่อๆ บวกลบหนึ่งกับบวกลบหนึ่งเนี่ย มันก็คือบวกลบหนึ่งนั่นแหละที่เป็นไปได้ใช่ไหม แล้วก็บวกลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็บวกลบหนึ่งส่วนสาม แล้วก็บวกลบหนึ่งส่วนหก ตรงนี้แหละฮะที่ครูก๊อบอยากจะอธิบายให้น้องฟังในเรื่องของการจับคู่ การจับคู่ต้องจับให้ครบทุกคู่ นะฮะ ดังนั้นค่า c ที่เป็นไปได้ของเราเนี่ยจะอยู่ในนี้ ทันไหมก็จบกระบวนการละ จบกระบวนการของการหาค่า c ทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะเนี่ยมันมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้แหละนะที่เหลือเหมือนเดิม ที่เหลือหลังจากนี้ในการทดสอบค่า c ในการหารสังเคราะห์ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทดสอบค่า c นะฮะทดสอบค่า c กรณีที่หนึ่งเช่น ถ้า x เป็นหนึ่งเนี่ยคือทำตามขั้นตอนเดิมแล้วนะครับ เราก็เอาหนึ่งไปใส่ในพหุนาม px น้องๆก็จะได้อะไรอ่ะนะฮะครูก๊อบลองทดเลขให้ดูนะหกคูณหนึ่งกำลังสาม ลบสิบเอ็ดคูณหนึ่งกำลังสองบวกหกคูณหนึ่งลบหนึ่งน้องๆก็ดูว่ามันได้ศูนย์ไหม แค่นี้ทำเหมือนเดิมแล้วนะทำเหมือนเดิมแล้วก็คือ หกบวกหกเป็นสิบสองตรงนี้ได้ศูนย์พอดีใช่ไหมฮะ ได้ศูนย์พอดีเราก็เก็บตัวนี้เก็บเลขหนึ่งเป็นตัวหารตัวที่หนึ่งเห็นไหม บางคนบอกโอ้โหทำแทบตายนะเลขมาตั้งเยอะตั้งแยะแต่หาเจอตั้งแต่เลขหนึ่งแล้ว นะครับ ก็อาจจะมีอีกตัวหนึ่งก็ได้หรืออาจจะมีอีกสักตัวสองตัวก็ได้นะครับน้องๆก็ต้องไปลองแทนค่าแบบนี้ เข้าใจไหม ซึ่งบางคนบอกว่าขี้เกียจหา ถ้าขี้เกียจหานะ พอเริ่มต้นมาเนี่ย เริ่มต้นมาเนี่ยน้องๆยังไม่ต้องแยก C แยกบนแยกล่างไม่ต้องนะน้องๆลองแทนหนึ่งลงไปก่อน ถ้าแทนหนึ่งแล้วใช้ได้ เอาไปหารเลย เข้าใจป่ะเพราะดีกรีสามมันหารครั้งเดียวก็หลุดละ เนาะ นะนี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นอ่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อประหยัดเวลาครูก๊อบเฉลย C ให้ก่อนนะครับตัว C ที่ใช้ได้ก็คือหนึ่งกับเศษหนึ่งส่วนสามซึ่งจริงๆข้อนี้ใช้ตัว C แค่ตัวเดียวก็พอนะครับแต่ครูก๊อบให้สองตัวคือหนึ่งกับหนึ่งส่วนสาม ทันไหมครับครูก๊อบให้เลยนะบอกให้เลยนะว่ามันเป็นหนึ่งกับหนึ่งส่วนสามนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาตั้งหารนะ ขั้นที่สองแล้วนะ เราได้ตัว C ไปแล้วเนาะหนึ่งกับหนึ่งส่วนสามขั้นที่สองก็คือหารสังเคราะห์ นะครับหารสังเคราะห์ทำยังไงจำได้ไหม ใครยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วก็ย้อนไปดูนะครับหารสังเคราะห์ก็คือการคัดลอกมาเฉพาะสัมประสิทธิ์ ใช่ไหมเฉพาะสัมประสิทธิ์ก็คืออะไร หกลบสิบเอ็ด หกแล้วก็ลบหนึ่ง นะครับอ่าครูก๊อบก็เขียนเนาะหกแล้วก็ลบสิบเอ็ดแล้วก็หกแล้วก็ลบหนึ่ง อ่ะตัวหารนะเมื่อกี้ครูก๊อบบอกตัวหารมันมีสองตัวคือหนึ่งกับหนึ่งส่วนสามใช่ไหมเดี๋ยวครูก๊อบจะเอาหนึ่งส่วนสามไปหารให้ดูแล้วกันเลขหนึ่งเนี่ยครูก๊อบคิดว่าหลายคนคงหารได้แล้วนะครับมาดูตัวหารที่เป็นเศษส่วนนะ นะสมมุติว่าตัวหารเป็นเศษหนึ่งส่วนสามจะเป็นยังไงเออ นะฮะ โอเคนะ หารเลยนะครับพร้อมแล้วนะตรงนี้เป็นศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หก หนึ่งส่วนสามคูณหกได้สองใช่ไหม ถูกป่ะสามตัดกับหก ลบสิบเอ็ดบวกสองเหลือลบเก้า หนึ่งส่วนสามคูณลบเก้าก็จะเหลือลบสามใช่ไหม ทันป่ะหนึ่งส่วนสามคูณลบเก้าตัดตัดเท่ากับลบสามใช่ป่ะ อ่านะครับคิดเลขให้ไวคิดเลขให้เร็วคิดเลขให้แม่นยำนะดังนั้นหกลบสามก็จะเหลือสาม หนึ่งส่วนสามคูณกับสามก็จะได้หนึ่ง ลบหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ครับ จบเลยเห็นไหม หารได้เหมือนกันตอนที่ตัวหารมันเป็นจำนวนเต็มก็หารได้ตอนที่ตัวหารเป็นเศษส่วนก็หารได้นะครับเพราะฉะนั้น ตัวพหุนาม px ของเราอะเนาะก็จะแยกได้เป็น x ลบ c ก่อนเนาะ x ลบหนึ่งส่วนสามเนี่ยแล้วก็ผลลัพธ์ตรงนี้ก็คืออะไร หก x กำลังสองลบ เก้า x บวกสาม ทันไหมครับ นะซึ่งตรงนี้จริงๆมันจบแล้วที่เหลือมันเป็นแค่การจัดรูปนะจัดยังไงจัดยังไง ก็ในวงเล็บข้างหลังเนี่ยมันจะมีเลขสามเป็นตัวร่วมครูก๊อบก็ดึงออกมา ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ทันไหม ดึงเลขสามจากวงเล็บข้างหลังออกมาทุกพจน์เลยก็จะเหลือแค่นี้แล้วเลขสามเนี้ยมันอยู่ในรูปของการคูณ ดังนั้นเราเอาไปคูณเข้าวงเล็บข้างหน้าได้เนาะคูณเข้าวงเล็บข้างหน้าก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งส่วนตัวหลังเนี่ยนะครับเนี่ยวงเล็บเนี้ยแยกได้อีกไหม นะครูก๊อบลองแยกดูเป็น สอง เอ็กซ์ กับ x หนึ่ง กับหนึ่งแล้วก็ลบกับลบแยกได้อีกทีหนึ่ง นะครับนี่คือตัวประกอบที่สำเร็จรูปและแยกจนถึงที่สุดเห็นไหมฮะ เออนี่ผลลัพธ์มันก็จะมีวงเล็บที่มี สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง แล้วก็ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ซึ่งแสดงว่าจริงๆแล้วอะค่า c ที่ใช้ได้ในข้อนี้คือหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสอง แล้วก็หนึ่งใช่ป่ะมันอยู่ในเนี้ยอยู่ในสามวงเล็บคำตอบนี่แหละนะที่ค่า c ที่ใช้ได้แต่เมื่อกี้ครูก๊อบใช้หนึ่งส่วนสามเป็นตัวหาร ทันไหมฮะ นะลองไปทำดูนะลองไปทำดูนะข้อนี้ยังง่ายอยู่นะข้อนี้ก็คือมีเลขข้างหน้าเป็นเลขหกแล้วดึงออกปุ๊บแล้วน้องๆก็พิจารณาตัวท้าย นะแต่เวลาพิจารณาตัวท้ายให้ระวังนิดนึงแยกนะระหว่างเศษกับส่วนนี้แยกคิดเศษเป็นยังไงส่วนเป็นยังไงแล้วเอาเศษจับคู่กับส่วน ทีละคู่นะต้องจับให้ครบทุกคู่อย่างนี้เลยนะจับให้ครบนะอย่าขาดไปแม้แต่ตัวเดียว เพราะว่าบางทีเราแทนแทนไปมันอาจจะต้องใช้หลายตัวก็ได้โดยเฉพาะข้อที่เป็นพหุนามดีกรีสี่โอเคไหมครับ หวังว่าน้องๆคงพอจะเข้าใจในตัวอย่างนี้ สรุปก็คือทฤษฎีบทตัวประกอบตรรกยะ หมายถึงพหุนามที่มันมีเลขข้างหน้าสุด ดึงออกไปแล้วมันจะเหลือตัวหลังเป็น k ส่วน m พอเหลือตัวหลังเป็น k ส่วน m เอามาแยกเศษส่วนและจับคู่ใหม่ จะหาตัว c ได้นะครับ ตัวประกอบชุดนี้มันก็เลยมีผลลัพธ์ออกมาเป็นตรรกยะอย่างนี้นี่เองนะครับอ่ามันก็เลยมี สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง แล้วก็ x ลบหนึ่ง สรุปตรรกยะแปลว่าเศษส่วนนะ พยายามจำให้เข้าจำให้ขึ้นใจนะฮะ เอาละนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ที่ที่สามสิบสี่กัน ในตัวอย่างที่ สามสิบสาม ประมาณนี้ ถ้าใครยังไม่ชัวร์ดูตัวอย่างนี้ให้ซ้ำอีกรอบหนึ่งให้เข้าใจแล้วซ้อมทำเองนะ แล้วค่อยไปดูข้อ สามสิบสี่ โอเคไหมครับ ข้อนี้จบแล้วเดี๋ยวเจอกัน